วันนี้กลุ่มพวกผมก็จะมา เล่านิทานครับโดยใช้เทคนิคการเล่าแบบ แสดงละครครับ เรื่องที่จะเล่าก็คือเรื่องเทพรักษ์กับคนตัดไม้นะครับครับก็เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่ง ได้มีชายตัดไม้ผู้หนึ่ง ได้เข้ามาตัดไม้เพื่อที่จะไปทำบ้านของเขา
และข้าคือคนตัดไม้ วันนี้ข้าจะไปตัดไม้เพื่อมาต่อบ้านของข้า
ในขณะที่เขาตัดไม้อยู่ เขาได้เผลอทำขวานตัดไม้ของเขาตกลงไปในแม่น้ำ
โอ้ยขวานของข้า ข้าจะทำอย่างไร
เขาได้ร้องห่มร้องไห้ ทันใดนั้นเอง ได้มีเทพารักษ์ปรากฏกายขึ้น
สวัสดี
โอ้ท่าน
ว่าไง
ขวานของข้าได้หล่นลงไปในน้ำบ้านข้ามีขวานเดียวด้วย ข้าต้องทำอย่างไร
เจ้าไม่ต้องทำอะไร เจ้าอยู่เฉยๆและจงดูนี่ ข้าจะไม่ให้เจ้า นี่ ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
นี่ใช่หรือไม่
ท่านขวานของข้าไม่ใช่แบบนี้ขวานของข้าเป็นขวานธรรมดา
เรื่องมากจริง อ้าว
โอ้ท่านนี่เลยขวานของข้าโอ้ขอบคุณมากท่าน
ไม่เป็นไร
โอ้
ชายตัดไม้ได้
รับไป
จึงได้ขวานตัดไม้คืน แต่ในความซื่อสัตย์ของคนตัดไม้ เทพรักษ์จึงได้ยกขวานทั้งสาม ให้แก่คนตัดไม้
ข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้านอกจากขวานทองเล่มนี้เจ้าเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ข้าจึงมอบขวานทองให้เจ้า รับไป
ขอบคุณมากท่าน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร ไปละ ในขณะเดียวกัน ก็มีชายผู้หนึ่งกำลังแอบดูเทพรักษ์และคนตัดฟืนอยู่ไกลๆ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
และในเช่นนั้น ชายผู้นั้นจึงได้กลับมาบ่อน้ำเดิมที่เกิดเหตุ เขาได้ตัดไม้และเขาตั้งใจทำขวานหล่นลงไปในบ่อน้ำ และทันใดนั้นเองเทพรักษ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา
ผู้ท่านเทพรักษ์
ว่าไง
ข้าทำขวานตกลงไปในบ่อน้ำ
ได้งั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยงมให้ นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่
ไม่ใช่ขวานของข้า ขวานของข้าไม่ใช่เช่นนี้
เลยชิ้นนี้ งั้นนี่ล่ะขวานทองใช่ขวานของท่านหรือไม่
ใช่นี่แหละขวานของข้า
เดี๋ยวก่อน นี่เจ้าโกหกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นั่นคือขวานของข้า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วขวานเช่นนี้ เมื่อกี้นี้ข้าเห็นเจ้าทำขวานไม้นี่ตกลงไปในแม่น้ำเจ้ามันคนโกหก เจ้าคนตัดฟืน
ท่าน ไม่ท่าน
ข้าจะจากไปพร้อมกับขวานของเจ้าและขวานทองลาก่อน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 
เดี๋ยวก่อนท่าน ไม่
และชายคนนั้น ก็ไม่ได้ขวานอะไร กลับมาเลย ได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการโกหกและไม่ซื่อสัตย์จะไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย